คงไม่ต้องบอกว่ารักเท่าไร ให้ดูที่ใจที่เป็นทุกวัน กว่าจะใช้คำว่าเพื่อนกันต้องใช้เวลามานานเท่าไร
เดินใครวิ่งเข้ามาน่ะนะนายทักษิณกลับคืนไป
ข้อ 2 ให้ไล่ไปถึง A อะไร A3
กินไหม มีแพนด้า เราเพื่อนนี้มา ชิมด้วย อร่อยไหม อร่อย
PA เท่ากับ PB
แล้วข้อนี้ล่ะ มันเหมือนกันไหม
ไม่ได้เขียนข้อนี้
โอเค
นี่เขาดูอะไรกันอ่ะ หล่อจังเลยอ่ะ
ดูสิโคตรหล่อเลย แกว่าพี่เขาหล่อไหมอ่ะ
ก็หล่อนะ
แหมชอบใช่ไหมล่ะ อะไรเนี่ย อันนี้
อันนี้
ขนมค่ะขนม ขนมเกี๊ยบกุ้ง
พี่คะฝากไอติมไปให้พี่มินหน่อยค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่เอาไปให้
ขอบคุณค่ะ
มิน น้องน้ำแข็งฝากไอติมมาให้
มีนน้องน้ำแข็งก็ทำดีกับมึงขนาดเนี้ยทำไมมึงไม่ขอน้องเขาเป็นแฟนเลยวะ
เออว่ะ กูว่าจะขอน้องเขาอยู่ เฮ้ยเพื่อน กูว่าจะขอน้องเขาเป็นแฟนดีไหมวะ
ดีดิ เอาเลย
แชทแกหรือเปล่าน้ำแข็ง
ทำไมเหรอ
ทำไมแกเขินจังอ่ะ
ก็ไม่ได้เขินนะ ก็เฉยๆอ่ะ
หรอใช่เปล่า
น้ำแข็ง
ฉันไปก่อนนะ ไอ้
อืมไปกับแฟนแกเถอะ
บ๊ายบาย
ฉันเดินกลับคนเดียวก็ได้
ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน
แชทแกหรือเปล่าน้ำแข็ง
ทำไมเหรอ
ถูก
ทำไมแกเขินจังอ่ะฉันเดินกลับคนเดียวก็ได้
แล้ ว ให้ใจของฉันปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจ
แกมีอะไรจะพูดกับฉันวะไอ้
ทำไมแกถึงทำกับฉันแบบนี้
ฉันทำอะไรให้แกวะ
ก็เรื่องที่แกไปอยู่แต่กับแฟน ไม่มีเวลาให้ฉันเลย
มันไม่เกี่ยวกันเลยวะไอ้ ฉันแคร์แกคนเดียวนั่นแหละ
โอเค งั้นแกก็เลือกเลย ระหว่างฉันกับแฟน แกจะเลือกใคร
ฉันเลือก
เราสองคน อยากรู้มันคืออะไรมันใช่ความรัก หรือเปล่าหรือฉันเหงา มากไปแค่ความอ่อนแอในใจของฉัน หรือเธอเข้ามาด้วยความตั้งใจ เพื่อให้ตัวฉัน ได้พบกับความรัก เธอตอบได้ไหม เราสองคน ไม่มีอะไรเข้ากันสักอย่าง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพาไปสัมภาษณ์เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ว่าระหว่างแฟนกับเพื่อน พวกเขาจะเลือกใครไปดูกันเลยค่ะ พี่คะเพื่อนกับแฟนพี่จะเลือกใครคะ
พี่เลือกเพื่อน เพราะว่าเพื่อนจะไม่ทิ้งเราไปเหมือนแฟน
อีกคนล่ะครับ
เลือก เพื่อนค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะอะไรครับ
เพื่อนอยู่กันได้นานกว่าแฟนครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
น้องคะ เพื่อนกับแฟนน้องจะเลือกใครคะ
เลือกแฟนค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะแฟนไปได้ทั้งเพื่อนและแฟนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ระหว่างเพื่อนกับแฟนอาจารย์จะเลือกใครคะ
เลือกเพื่อนครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าเพื่อนมันเลิกไม่ได้แต่แฟนมันเลิกได้
ขอบคุณค่ะ นี่นาย เพื่อนกับแฟนนายจะเลือกใครคะ
เลือกแฟนครับ
เพราะอะไรคะ
อากาศมันร้อนครับ
ขอบคุณค่ะ ชิมไหม
แต่
ไอ ฉันแคร์แก เหมือนพี่คะ ระหว่างเพื่อนกับแฟนพี่จะเลือกใครคะ
พี่เลือก
ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา
เข้ามาเชี่ยเลยเข้ามาทำร้ายใจกูไอ้สัสเอ้ย
ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนคิดฮอดขวัญใจคนจนที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ
ถ้ามีแกไม่มี
ดอกจานบานเมื่อปีกลายพี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญา อยู่ข้างกองโพนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปใส่ นอนนวลน้องลา เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสมตาสัมพันธ์